ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พี่ยีซีอยากกินของหวานหรือเพชรข้าวเหนียวมะม่วงให้พี่น้องเมืองเนาะครับเนาะกินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ อ่ามักกัน ไล่นะครับเนาะไปครับเข้าครัวกันครับ ครับหลังจากพี่ยีซีเมื่อเฮ็ดซอสข้าวเหนียวมะม่วงแล้วพี่น้องเด้อใส่กะทิลงไปเลย ใส่ตามใจชอบของพี่น้องนะครับ ว่าสีเห็ดหน่อยเห็ดหลายนะครับเจ้าพี่ยีซีครับใส่กะทิแล้วใส่น้ำตาลปี๊บนะพี่น้องเด้อสองก้อนหน่อย น้ำตาลทรายเขา ซอสหนึ่งนะครับเนาะ ซอสเพิ่นนะครับเนาะ ทำข้าวเหนียวมะม่วงให้พี่น้องกิน ใส่เกลือซอน ครับร้อย ก็เจ้าเดือดให้มันข้นกันนะพี่น้องนะ จะไปทำมัดข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกัน นี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ซอสใกล้ๆจะได้แล้วนะพี่น้องเนาะนี่ นี่ครับ ซอสข้าวเหนียวมะม่วงเขาก็แล้วแล้วพี่น้องเนาะผมชิมมือแล้วก็รสชาติก็โอเคแล้วครับ ไปครับไปเป่ามะม่วงกันด้วยพี่น้องกัน พี่ซีที่ปอกมะม่วงกลับไปซื้อมาหน่วยหนึ่ง นะครับปอกมะม่วง นี่ครับ หลังจากเขาปาดมะม่วงเรียบร้อยแล้วครับว่านี่ ข้าวเหนียวใส่ซอสเลยพี่น้อง ร้อนๆเลย นี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วง เฮ็ดกินอยู่บ้านง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอยากเฮ็ดกินครับอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงเด้สิ พี่น้องเฮ็ดกินเลยครับ นี่ ครับ เดี๋ยวครับพี่ยินซีที่เฮ็ดแล้วที่ ใส่จานให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะนี่ครับหุ่นไปใส่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับข้าวเหนียวมะม่วงเขาเนาะยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับนี่งาดำงาขาวเขานะครับโรยหน้าให้นี่ โรยหน้าข้าวเหนียวของนะพี่น้องเนาะนี่ เขาจะได้หอมนี่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่เขา ยังบ่ เฮ็ดได้แล้วเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพี่ซีซีแต่งจานอีกจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ พี่ซีก็จะแต่งให้พี่น้องเบิ่งไปน้ำเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ใบม่องเลยนะครับนี่ผมตัด นี่ก็มะม่วง เฮ็ดแล้วก็ใส่งาพร้อมครับ นี่ครับ แต่งจานไปด้วยกันเลย เป็นตะกินบ่เนาะพี่น้องเนาะหากพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้นะพี่น้องนะนี่ เป็นกำลังใจกันซึ่งกันและกันนะครับเนาะนี่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะ แต่งขอแต่งจานอีกน้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวมะม่วงเขาครับ นี่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ กับพี่พี่เยซีก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปน้ำกันแล้วครับเมื่อหัน หากพี่น้องอยากเฮ็ดกินอยู่บ้านนะครับเด้อ เฮ็ดกินได้เด้อครับเนาะ ข้าวเหนียวมะม่วงเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้อง ครับ สวัสดีเป็นทางการนะพี่น้องนะนี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วง เสร็จสมบูรณ์แล้วนะพี่น้องเนาะ พี่น้องได้เข้าเบิ่งในคลิปนี้ก็เฮ็ดกินได้นะครับเด้อ นี่ครับ เป็นตะกินอยู่เด้อพี่น้องเนาะนี่ เฮ็ดเป็นรูป พวงมาลัยมัดหัวใจพี่น้องไว้ <laughs> ครับคลิปนี้ผมเทศให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้นะครับเด้อหามากก็กดติดตาม กด ไลค์ให้พี่ซีว่ามีซีมีกำลังใจเฮ็ดนะพี่น้องเนาะนี่ครับจบด้วยภาพสวยๆงามๆเลยพี่น้องเด้อ นี่ ครับคลิปนี้ผมจะขอลาไปตอนนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ